สวัสดีครับ วันนี้ Zaxgy Ziya CAFE จะมา Review กันแบบรวดเร็วรวดเร็วสั้นๆเลยกับคอลเลกชันที่หายากมากในตอนนี้ นั่นก็คือตัว Plush Keychain ก็คือเป็นพวงกุญแจที่เป็นตุ๊กตานุ่มๆของ Strange Ghost Diner เป็น character Shin Woo ของค่าย Finding Unicorn นะครับ ก็จะเป็นคอนเซปต์ของร้านอาหารผีสิง สำหรับใครที่อาจจะไม่คุ้นกับค่าย Finding Unicorn ก็จะเป็นค่ายเดียวกับลุงบ๊อบนี่เองนะครับ แล้วก็ Shin Woo เนี่ยก็จะเป็น character เขาจะเป็นหมี มันก็จะ dark dark นิดนึง เขาจะเป็นลูกหมีที่เสียชีวิตจากการบาดเจ็บ แล้วก็วิญญาณล่องลอยไปเรื่อยๆ เพื่อตามล้างแค้นกับศัตรูนะ ฟังดูน่ากลัวมาก ในคอนเซปต์อันนี้ก็คือเขาก็จะมาเป็นเปิดเป็นร้าน diner ที่อยู่ริมทางหลวง เปิดเฉพาะช่วงเที่ยงคืนเพื่อหลอกล่อลูกค้าเข้ามากินอาหารที่อาจจะมีวัตถุดิบแปลกๆนะก็จะเป็นหนึ่งบล็อกเนี่ยครับ ก็จะมีทั้งหมดหกกล่อง แล้วก็หนึ่ง secret อ่าเราก็จะแกะมาเรียบร้อยแล้ว อันนี้เดี๋ยวให้ดูกันอย่างเร็วๆเลย ตึ๊ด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 หกตัว อ่ากล่องหนึ่งกล่องก็จะเป็นลักษณะนี้ นี่ อันนี้คือกล่อง ก็จะมีทั้งหมดนี่นะครับ หกตัวกับหนึ่ง secret ก็จะเป็นหกเมนูเนาะ แล้วก็แกะมาปุ๊บก็จะเจอการ์ดอยู่ใต้กล่อง อยู่ตรงก้นเลย แล้วก็มีซองแบบนี้ ซองมันก็จะเป็นตัวตัวหน้ากล่องนะมันก็จะเป็นตัวแฮมเบอร์เกอร์ มันก็จะอธิบายว่ามีส่วนผสมอะไรยังไงบ้างอ่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้ดูกันเร็วๆเลยของตัวตัวแรกก่อนเลยตัวหน้ากล่อง ชื่อว่า Ghost Burger อ่า Ghost Burger นี่ไซส์ประมาณนี้นะครับกำลังห้อยกระเป๋าสวยๆ ก็จะมีหน้ามีตาของมันอย่างนี้ แล้วก็ที่ดูดีมากๆก็คือตัว keychain ของมัน อ่า อันนี้เขาก็ค่ายนี้เขาก็จะให้มาแบบเป็นแบบสายสแตนเลส มีใส่คำว่า Shin woo ตัวชื่อของ character แล้วก็อีกฟากหนึ่งก็จะเป็นนี่ จะเป็นหน้าผี baby bear นะครับ นุ่ม แน่น แล้วก็สีสันสดใสมาก ตัวที่สอง ชื่อว่า Shady Cleaner ก็น่าจะเป็นอารมณ์ character เหมือนแบบคุณลุงทำความสะอาดที่ Shady ก็คือแบบหน้าตาท่าทางน่าสงสัยอาจจะเป็นฆาตกรโรคจิตดูจากคำว่า cleaning ที่ <laughs> เหมือนเป็นเลือดอาบนะ ใครชอบสายโหดๆก็มาทางนี้ได้เลยครับ Ghost Diner เป็นความน่ารักสีหวานมาก แต่ว่าแอบโหดอ่ะตัวที่สามเป็น Heart Attack Sauce นี่ก็คือเป็นซอสมะเขือเทศแบบกินแล้วหัวใจวายกันเลยทีเดียว นี่โลโก้ Heart Attack Sauce ก็จะมีหน้าของน้องหมี Shin woo แล้วก็เป็นรูปร่างของขวดซอส นี่ตรงนี้ก็จะมีป้ายเนาะ Shin woo Finding Unicorn ข้างหลังเขาก็จะมีกิมมิกนะ มี Nutrition Facts ก็คือส่วนประกอบ อันนี้ total calorie ก็คือ หกหกหก ก็เป็นเลข devil นะ แล้วก็ส่วนประกอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ประกอบด้วยความโกรธ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ความกลัว สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความเจ็บปวดอีก ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้ออกมาเป็น Heart Attack Sauce ตัวนี้สีจริงนี่คือแดงสดแดงจัดมาก ตัวต่อไปเป็น Ice Bear Cone ก็จะเป็นไอติมโคนน้องหมี ร้องไห้นิดนึง หน้าตาก็แอบออกดูหวาดกลัวนิดนึงนะคะ สีก็จะเป็นสีแบบชมพู แต่ในกล้องนี้มันอาจจะดูแบบออกดูม่วงๆเนาะ แต่ของจริงมันจะเป็นชมพูเหลืองแบบสวยมาก ข้างหลังก็จะเขียนว่า eat or die จะกินจะตายเลือกเอา ตัวต่อมาเป็น chewing gum ก็จะเป็นคอนเซปต์เหมือนกับเป็นเอ่อหมากฝรั่งหลากสี นี่ตรงกลางก็จะมีรูปหัวใจแอบจะแอบดูน่ารักนิดนึง สีหวานมาก เป็นแนวแบบ Paddle Pop แต่ว่าหน้าก็ยังคงเป็นหน้าแนวโหด อันนี้ก็จะเป็น chewing gum ตัวสุดท้ายเป็น Devil Kitty ก็คือเป็นลูกแมวปีศาจ แต่ก็นะ ตัวเหมือนเป็นแมวคิตตี้ แต่หน้าก็ยังเป็นหน้าหมี Shin woo อยู่นะคะ เท้าตรงนี้ก็จะเป็นเหมือน เท้าแมว แล้วก็ มีแบบ curtain ของร้อน ข้างหลัง มีหางแมวด้วยหางยาวนี่ นะ ก็นี่ครับจะเป็นทั้งหมด หก ตัวของ Collection Strange Ghost Diner นะ ช่วงนี้ของเข้าเนาะ ถ้าหามากันได้นะครับ ก็แนะนำให้หามาเพราะว่าน่ารักมาก แล้วก็ไซส์เหมาะสมที่จะ ห้อยกระเป๋าเก๋ๆครับ ตามไปตำกันได้เลย แล้วก็เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่กับ Zaxgy Ziya CAFE บ๊ายบาย